ปิดสนับสนุนโดย King เซนราเกาะความหอมถนอมบรรยากาศ ครับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับผู้นำยังเป็นของรถหมายเลขสามสิบสี่กันตศักดิ์กุศิริและตามมาด้วยหมายเลขสิบแปดกันทีกุศิริ ที่สามเป็นของรถหมายเลขยี่สิบเอ็ดนายนพพิลมภักดีครับนั่นหนุนครับ
นี่เรียกว่าเป็นการเปิดศักราชและเปิดเกมได้ดีเยี่ยมครับสำหรับรถหมายเลขสามสิบสี่กันศักดิ์กุศิรินี่ท้ายห้อยไปนิดนึงครับรถหมายน่าจะเป็นรถของปีดาตันเต็มทรัพย์ครับ
หมายเลขสามสิบหกไปสะกิดกับรถหมายเลขแปด
ครับผม
ถือว่าไม่เป็นปัญหาครับ
นี่แหละครับผู้นำครับตอนนี้เปิดไฟมาลิ้วเลยครับ
มาลิ้วเลยครับคือว่ากันตทีกุศิริเอ้กันตศักดิ์กุศิรินี่เป็นแชมป์เมื่อปีที่แล้วครับนนท์ครับ
ครับแล้วก็ปีนี้ก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะคว้าแชมป์ให้ได้อีกหนึ่งสมัยแต่ก็ต้องดูครับว่ากลุ่มด้านหลังมาแรงเหลือเกินโดยเฉพาะเขา
หมายเลขสี่หนึ่งนี่หมายเลขสี่หนึ่งไม่ธรรมดานะ
อ่าไม่ธรรมดาโดยเฉพาะคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้คือ
<laughs> น้องค่ะน้องชาย
น้องชายตัวเองนี่แหละครับหมายเลขสิบแปดนี่เจ็ดสิบแปดครับสุทธิลักษณ์บุญเจริญกำลังหนีรถของปียเลิศบุญเกียรติโดยมีเป็นรถของหมายเลขสิบสามของเดวิดอยู่เป็นสุขครับตามหลังมา
แผ่วไปครับหมายเลขเจ็ดสิบแปดตอนนี้ล่วงเลยครับหมายเลขเจ็ดสิบแปดเดี๋ยวล่วงไปอยู่อันดับที่หกเลยนะครับตอนนี้
ไล่กันขึ้นมาตรงนี้ผ่านโค้ง เอส หนึ่ง ผู้นำยังคงเป็นหมายเลขสามสิบสี่ครับกันตศักดิ์กุศิริครับ
โอ้ค่อนข้างจะนำห่างมากเลยทีเดียวนี่ครับอันดับที่สองตามมานี่คือผู้นำครับหมายเลขสามสิบสี่
กันตศักดิ์กุศิริครับสิงห์ ที เอ็ม บี พี ดี ที Racing Team ครับเอาละหมุนไปครับ
อ้าวหมายเลขหกหมายเลขหก
หมายเลขหก
ณภัทรอาสกุล
โอ้นภัสปีนี้นภัสเปลี่ยนในส่วนของเครื่องยนต์ใหม่จากเดิมเป็น เอฟ ยี่สิบ ซี สองพัน เปลี่ยนเป็นเครื่อง เค ยี่สิบ เอ นะครับเพื่อให้
อ้าวแรงไงแรงมาเลยเลยหมุน <laughs> อ่า
แรงขึ้น แรงขึ้นแต่การสวิตได้ง่ายขึ้นและที่สำคัญนี่ครับอีกคนหนึ่งที่มาทำการแข่งขันในรุ่นของ Thailand Touring Car เป็นปีแรกอย่างเจ้าเพียวหงปานครับ
เพียวหงปานี่สิสิทธิพลลิโพเคสี่ห้าหมายเลขห้าสิบตอนนี้เพียวอยู่อันดับที่สิบสองครับนั่นหนุน
ไล่กันขึ้นมาตรงนี้ครับในกลุ่มกลางครับระหว่างรถ หมายเลขหกสิบครับพอการจนะพาดแล้วตอนนี้พอการจนะพาดกลายเป็นว่าต้องไปเจอกับรถของ ปรมินทร์มีสมานยนต์ครับ ไล่กันขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวดูครับดูทักษะดูเทคนิคการขับขี่ของคุณนี้และนี่รถของอูมาเอราแมนครับ
ครับนี่คืออยู่ในกลุ่มหลังครับนั่นหนุน
ไล่กันขึ้นมาตรงนี้ส่วนนี่ผู้นำครับสบายๆเลยนะโยงสำหรับเจ้าแบงค์
เอาละ
กันศักดิ์กุศิริ
กันตศักดิ์กุศิริครับหมายเลขสามสิบสี่สิงห์ทีม บี พี ที Racing Team ครับ เจ้าของแชมป์เมื่อปีที่แล้วแม่เปิดเอาแล้วครับกำลังจะน็อกรอบแล้วตอนนี้
นอกรอบอูมาเอราแมนไปครับหนึ่งคันครับ
อีลาแมน
อูมาเอราแมนเองรถนี่ก็เพิ่งเสร็จก่อนการแข่งขันได้เพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับเพราะว่าก็ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้รถยังไม่ค่อยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่แต่ว่าในสนามหน้าๆอูมาบอกแล้วว่าปีนี้จัดเต็มจัดหนักครับ และตอนนี้น็อกรอบอีกหนึ่งคันสำหรับรถของปรมินรถของ พัชวิทย์พิยกโสแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรครับสำหรับแชมป์ในเรสที่หนึ่งครับเป็นของ
เข้ารอบสุด กันตศักดิ์กุศิริครับรอบสุดท้ายครับรับธงหมากรุกครับนนุนครับ
เรียบร้อยไปตรงนี้ครับสำหรับกันศักดิ์กุศิริครับ แชมป์ในรุ่นของ Thailand Touring Car
แล้วก็อันดับที่สองตามมาด้วยกันทีกุศิริที่สามนายนพพิรมภักดีอ่ะพิธีมอบรางวัลครับนนท์ครับโอเวอร์ออนครับ
การมอบรางวัลรุ่นของวอครับอันดับที่หนึ่งเป็นของกันศักดิ์กุศลีอันดับที่สองกันนาทีกุศลีอันดับที่สามนายนพพิรมภักดีอันดับที่สี่เอวัตเพชรลักษณ์และอันดับที่ห้าเป็นของปิยเลิศบุญยเกียรติครับสองพี่น้องกุศิริขึ้นโพเดียมไปทั้งคู่ส่วนในคลาส B ครับกันนาทีกุศิริมาเป็นอันดับที่หนึ่งนายนพพิรมภักดีอันดับที่สองสุทธิลักษณ์บุญเจริญอันดับที่สามครับ นี่เป็นในส่วนของคลาส B ส่วนคลาส C ครับผลงานมาดีเยี่ยมเลยสำหรับ Honda เอส สองพัน ของณภัทรอัศกุลครับอันดับที่สองโชติวรุษวิริยาวัชรมงคลและอันดับที่สามเป็นของเดวิดอยู่เป็นสุขครับ
เรียบร้อยไปแล้วครับอ้าวเดี๋ยวเรามาชมกันใน leg ที่สองครับ leg ที่สองนี่เราใช้ best lap ของ leg ที่หนึ่งเป็น grid start ครับ grid start ที่หนึ่งยังเป็นของกันตศักดิ์กุศิริ grid ที่สองนี่นายนพพินมภักดี grid ที่สามกันตทีกุศิริ grid ที่สี่เอกประวัติเพชรลักษณ์ grid ที่ห้าปิยเลิศบุญยเกียรติ grid ที่หกสุทธิลักษณ์บุญเจริญ
และอันดับที่กิจอันดับที่เจ็ดอภิชัยพังคงชื่นครับกฤษอันดับที่แปดณภัทรอัศกุลอันดับที่เก้าปีดาตันเต็มทรัพย์อันดับที่สิบพอการจนะภาสิบเอ็ดวิจักรเลิศประเสริฐภากรสิบสองธนากรอัศดาธรสิบสามปรมินทร์มีสมานยนต์สิบสี่พชวิทย์พยัคฆโสสิบห้าโชติวรุษวิริยะวัชระมงคลสิบหกเพียวหงป่านสิบเจ็ดพงพาวิทยาลาภสิบแปดอุมาเอราแมนสิบเก้าเดวิดอยู่เป็นสุขยี่สิบเดชพลถนอมกลิ่นครับ
เอาละอีกที่สองคือว่าเป็นแมตช์ล้างตาอีกแล้วครับเมื่อสักครู่นี้เป็นเลขที่หนึ่ง
ครับ
เลขนี้เป็นเลขที่สองครับอย่างที่หนุนอ่านไปเมื่อสักครู่นี้เราใช้ best lap ความเร็วเร็วที่สุดในเลขที่หนึ่งมาเป็น grid start ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เลสที่สองแล้วใครมีอะไรก็ต้องปล่อยให้หมดแล้วตรงนี้ลงร้อยอามามากันเป็นกลุ่มเลยครับกันนาทีคุณอาแล้วตรงนี้ครับขวางไปนิดนึงสำหรับปีดาตันเต็มทรัพย์ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วตรงนี้ต้องดึงรถกลับมาแล้วปะกระท่อระบายน้ำไป้นิดนึงครับโอ้ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ตรงนี้ที่เราเห็นมาก็คือขวางลงมาแล้วครับ
โอ น่าจะมีปัญหาตีคู่กับหมายเลขเก้ามาเมื่อสักครู่นี้นะหนุน
ก็ต้องต้องให้ทางกรรมการควบคุมการแข่งขันได้พิจารณากันอีกทีหนึ่ง
<laughs> ไม่มีปัญหาครับ
ครับแล้วตรงนี้ครับ
ผู้นำแล้วก็ผู้นำยังเป็นของกันตศักดิ์กุศิริอยู่นะครับและตามมาด้วยหมายเลขยี่สิบเอ็ด สิบแปดครับสิบแปดขึ้นมาหรือเปล่านะหนุนเห็นแวบๆเมื่อสักครู่นี้
กันนาทีกุศิริทำเวลาในการวิ่งในเรสที่ผ่านมาได้ดีคอนซาร์เป็นอันดับที่สองและตอนนี้ยังคงยึดอันดับที่สองไว้โดยมีอันดับที่สามเป็นของนายนพพิรมภักดีครับ
จับตาดูคู่อันดับอันดับหนึ่งและอันดับนี้แทงซ้ายขึ้นมา
เอาแล้วตรงนี้เปิดฉากแล้วนายนพพิรมภักดีจะเอาตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ครับตรงนี้นายยงครับ
ครับต้องจับตาดูคู่นี้ครับสิบแปดกับหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดในเลขที่สองนี่สดจริงๆครับสดจริงๆจะเอาตำแหน่งที่สองคืนมาจากหมายเลขสิบแปดครับ
แล้วตรงนี้ด้านหลังนี่ปิยเลิศบุญยเกียรติครับตรงนี้ต้องหนีแล้วเพราะว่าสุทธิรักษ์บุญเจริญครับ เสือลายคลาส เอ คนนี้ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาตอนนี้ก็ไล่ขึ้นมาติดท้ายแล้วสำหรับปิยเลิศบุญยเกียรติแล้วมีรถของอภิร้อยตำรวจเอกอภิชัยพันธ์คงชื่นครับตามหลังมาโดยมีรถของเอวัตเพชรรักษ์ตามมาแล้วตรงนั้นต้องหลบไม่แน่ใจว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าสำหรับธนากรอัศดาธร ไล่ขึ้นมาตรงนี้ทางตรงผู้นำครับแล้วเปิดฉากอีกครั้งแล้วเรียบร้อยครับนายนพพิรมภักดีขึ้นมาเป็นลำดับที่สองครับพี่ยงครับ
ครับทำให้รถหมายเลขสิบแปดนี่ลงมาอยู่อันดับที่สามสุทธิรักษ์บุญเจริญขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่และตามมาด้วยหมายเลขสี่หนึ่งครับอภิชัยพันคงชื่นไล่มาเป็นอันดับที่ห้า
จังหวะตรงนี้ปิยเลิศบุญเกียรติครับเสียท่าให้กับสุทธิรักษ์บุญเจริญอ้าวแล้วตรงนี้ครับ
อ้าว ลายแล้วเราไปลายของนายนพ
เอาคืนไว้
ไม่ได้ลายนี้เป็นเลขยี่สิบเอ็ดเขาอย่าเสี่ยงครับรัตนทีกุศิริ
ไม่คุ้มอย่าเสี่ยงเดี๋ยวเสียของครับ
<laughs> ไม่คุ้มอย่าเสี่ยง ลอยอาครับ
ลงมาตรงนี้อย่างที่บอกว่าในเรื่องของตัวรถแล้วนี่ในสนามในสนามเปิดฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าตัวรถคันนี้นี่ในเรื่องของสมรรถนะนี่แล้วก็ในเรื่องของการขับขี่ของเจ้าบูมก็เริ่มเรียกว่าไกลขี่เรียกว่าดีขึ้นนะครับในเรื่องของการจับรถคันนี้
ถือว่าคู่นี้คู่นี้ถือว่าเหม่อเหม่อนะหนุนนะเหม่อเหม่อนะเหม่อเหม่อนะการการเปรียบมวยกันแล้วนี่
เป็นมวย ส่วนส่วนพี่ พี่ชายนี่อัตราต่อรองไปลิ้วแล้วครับ
อ่าถือว่าได้เปรียบหน่อยหนึ่งเป็นถึงแชมป์ประเทศไทยแล้วก็ถ้วยพระราชทานสำหรับการตศักดิ์กุศิริแต่คู่นี้คู่นี้ครับ วงการบอกว่าเหม่อเหม่อครับ
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้การนาทีกุศิริบอกแล้วว่าสนามหน้าครับอย่างเดียวที่มองคือต้องขึ้นไปฟัดกับกนศักดิ์กุศิริให้ได้
ครับ หมายเลขสามสิบสี่ยังเป็นผู้นำอยู่ในขณะนี้กันตทีกุศิริตามมาด้วยนายนพพิรมภักดีหมายเลขสิบแปดกันตทีกุศิริอ้าวเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ
รายการ World of Speed นำเสนอโดย